ใช่ไหม
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมปราดอนการดาเจ้าของไร่ปฐมเพชรนะครับ ปีนี้ทางจังหวัดตากเรานะครับได้ร่วมกับทางไร่ปฐมเพชรโดยผู้ว่าราชการจังหวัดตากแล้วก็ท่านนายอำเภอพบพระนะครับได้ร่วมกันจัดกิจกรรมวันแห่งความรักคือวันวาเลนไทน์นั่นเอง เพราะว่าที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนั้นเป็นพื้นที่ปลูกกุหลาบที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยเรานะครับมีพื้นที่ปลูกด้วยกัน สองพัน กว่าไร่นะครับทีนี้เราก็มาจัดกิจกรรมในเรื่องของ พบรักพบพระพบรักเก็บรักใส่โหลกันที่ไร่นะครับโดยจะให้ท่าน จัดกันเองนะครับเราจะเตรียมแก้วเตรียมดอกไม้ไว้ให้ท่านแล้วท่านก็มากับจะเป็นคู่รักคู่เพื่อนคู่พ่อแม่พี่น้องอะไรก็ได้ครับมาปักแจกันเองมาปักแก้วเองทำการเองแล้วก็เอาเก็บไปเป็นที่ระลึกนะครับในกิจกรรมนี้ทางททท.จังหวัดตากก็ได้มาร่วมนะครับถ้าท่านมาถึงก่อนลงทะเบียนกับเรานะครับคนต่างจังหวัดห้าสิบท่านแรกท่านจะได้แก้วไปฟรีๆหนึ่งแก้วนะครับเป็นแก้วดอกไม้มหัศจรรย์กุหลาบมหัศจรรย์นั่นเอง แล้วก็ทางไร่ก็จะมีการทางอำเภอนะครับทางอำเภอกับทางจังหวัดก็จะมีการมาจดทะเบียนสมรสกันที่ที่ไร่นี่ครับคู่บ่าวสาวที่มาจดทะเบียนก็จะได้ของที่ระลึกนั่นก็คือกุหลาบมหัศจรรย์ในโหลแก้วโหลใหญ่นะครับก็จะบ่งบอกถึงเป็นความรักจริงที่ยั่งยืนนานนะครับไม่ใช่ว่ารักเดี่ยวเดียวเหี่ยวและอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เชิญชวนนะครับท่านมาร่วมกิจกรรมกับเรา งานก็จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณ จริงๆแล้วไร่เราเปิดตั้งแต่เช้าแล้วครับท่านมาได้ก่อนเลยแต่งานจริงๆก็คงจะเป็นประมาณสักเก้าโมงนะครับท่านเชิญท่านมาก่อนได้เลยเพราะว่าเราจะให้สิทธิ์คนต่างจังหวัดก่อนนะครับท่านมาลงทะเบียนกับเราอย่างที่บอกว่าร่วมกับททท.ก็จะมีของที่ระลึกให้ท่านได้กลับไป อย่าลืมนะครับมาพบพระ มาพบรักเก็บรักใส่โหลกับไร่ปฐมเพชรและจังหวัดตากครับ